ทักทายท่านผู้ชมก่อนนะครับนะถ้าท่านใดเข้ามาดูสตรีมสดก็เข้ามาทักทายกันบ้างก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผมรู้สึกว่าภาพได้ยินเสียง ก็ได้ยินนะครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยหน้าสิบเอ็ดนะครับ สอนซ้ำนะครับเมื่อกี้สอนไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าได้ยินแต่เสียงนะครับภาพไม่เคลื่อนไหวนั่นเอง โอเคครับผมข้อ F นะครับคำสั่งบอกว่าให้ circle the correct verb in the sentences นั่นก็คือให้วงกลมนะครับ circle แปลว่าวงกลม the correct verb ก็คือคำกริยา correct แปลว่าถูกต้องนะครับ in the sentences ในประโยคหลายๆประโยคต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง the children the children เป็นพหูพจน์นะครับ love แปลว่าชอบหรือว่ารัก ชอบอะไรครับระหว่าง having กับ taking ก็ให้เลือกเอา having นะครับวงกลมคำว่า having having an ice cream ก็แปลว่ารับประทานไอติมหรือกินไอติมนะครับ on a hot day ก็คือในวันที่มีสภาพอากาศร้อนนะครับนะ a hot day ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าวันร้อนนะครับนะต้องวันที่ อาอากาศร้อนนะครับนะใส่คำว่าสภาพอากาศเข้ามานิดหนึ่ง ส่วนข้อที่สองนะครับเซเลน่าเป็นชื่อคนนะให้เลือกคำว่า has นะครับเซเลน่าเป็นเอกพจน์ใช้คู่กับ has has lunch นะครับแปลว่ารับประทานอาหารมื้อเที่ยง with ด้วยหรือว่ากับ her family ครอบครัวของหล่อน every Sunday ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับนะข้อที่สาม Phil ก็เป็นชื่อคนอีกเหมือนกัน Phil is is อะไรครับ lots of photo lot of photo นะครับก็คือถ่ายภาพถ่ายภาพนั้นเขาใช้คำว่า taking นะครับ is taking ก็เป็น present continuous tense นะครับกำลังถ่ายภาพนะครับก็วงกลมคำว่า taking นะครับ lots of photo ถ่ายภาพหลายๆภาพนะครับ lots of so ดังนั้น he remember เขาก็จะจำ his perfect day วันที่สมบูรณ์แบบของเขาได้ดีนะครับ คุณครูแปลไวเลยนะครับคำแปลอยู่ด้านล่างนะครับผมข้อที่สี่ let's uh, take turn นะครับข้อนี้ให้เลือกคำว่า take นะครับนะวงกลมคำว่า take take turn นะครับเขาเรียกว่าเป็น phrasal verb นะครับก็คือเป็นคำกริยา สองคำขึ้นไปมาใช้ด้วยกันนะครับแปลว่าผลัดกันนะครับนะผลัดกันหรือว่าเปลี่ยนเวรกันนะครับ ผลัดกัน to fly the kite ก็คือผลัดกันเล่นว่าวนั่นเองนะครับ ไปเร็วเลยนะไปข้อที่ห้า we นะครับ a great day today ก็ให้ตอบคำว่า had นะครับ we had a great day today ก็คือวันนี้เราถือว่าเป็นวันดีสำหรับพวกเรานะครับนะ had แปลว่ามีเรามีวันดี สำหรับวันนี้นะครับ it was perfect มันเป็นวันที่สมบูรณ์แบบ นะครับ ข้อที่หก Garima นะครับ and Julie ก็คือชื่อคนนะครับ want to ต้องการที่จะ นั่งนะครับบนชิงช้าสวรรค์ ก็ใช้ to have a go นะครับ to have a go ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่ามีการไป แต่แปลได้ใจความก็คือไปนั่งนั่นเองนะครับนะไปนั่งบน Ferris wheel ก็คือชิงช้าสวรรค์ โอเคนะครับนะคุณครูบอกให้แล้วนะครับว่าข้อไหนตอบอะไรนะครับ ให้นักเรียนเข้ามาฟังให้ละเอียดทุกข้อนะครับ แล้วก็จะทราบเพราะคุณครูไม่ได้วงกลมไว้เห็นนะครับ จะวงกลมทิปให้ดู โอเคนะครับ ไปเร็วเลยนะครับ ไปข้อต่อไป ข้อต่อไปคือให้อ่าน exam close up นะครับ exam close up นี่หมายถึงแบบฝึกหัดนะครับของหนังสือ close up นี้นะครับ แล้วก็เป็นไกด์แนะนำนะครับ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนั่นเอง ไกด์ก็คือว่านะครับเขาบอกว่า using your knowledge of vocabulary using แปลว่าการใช้นะครับ your knowledge knowledge แปลว่าความรู้ความรู้ของคุณเกี่ยวกับด้านคำศัพท์นะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะนี่คือหัวเรื่องนะครับความการใช้ความรู้ของคุณเกี่ยวกับคำศัพท์ หัวข้อแรก there are many words มีคำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์นะครับ that ซึ่ง often go together ซึ่งสามารถไปด้วยกันได้นะครับคำว่าไปด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะทราบด้านล่างนะครับ Sometimes บางครั้งนั้น one of the words หนึ่งในคำศัพท์เหล่านั้น in this ใน uh, in this word group ในกลุ่มคำศัพท์เหล่านี้นะครับ is taken out taken out นะครับเป็น passive uh, is taken out นะครับเป็น passive voice แปลว่านำไปออกข้อสอบนะครับ in the exam นะครับนี่คือคำแปลนะ หัวข้อที่ สอง นั้น your knowledge use your knowledge ใช้ความรู้ของคุณ of word group เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เป็นกลุ่ม กลุ่มคำศัพท์คืออะไร เดี๋ยวค่อยดูข้างล่างนะครับ to help you เพื่อที่จะช่วยคุณในการ fill in the gap เติมลงไปในช่องว่าง เพราะเดี๋ยวเขาใช้เติมนะครับข้อที่สาม make word map word map ก็คือผังคำศัพท์นั่นเองนะครับนะ map ในที่ไม่ได้แปลแผนที่นะครับ แต่ว่าแปลว่าแผนผัง แผนผังคำศัพท์นะครับ คล้ายๆกับ mind map นั่นเองนะครับ to help you ในการที่จะช่วยคุณ remember เพื่อที่ให้จำ word group ก็คือกลุ่มของคำศัพท์นั่นเองเมื่อเราอ่าน exam close up เสร็จแล้วให้เรามาทำ exam close นะครับ ให้อ่าน exam close up นะครับ เมื่อกี้เราอ่านแล้วนะครับ นี่คือคำแปลของข้อ G นะ ข้อ G Read the exam close up ให้อ่าน exam close up นะครับ then และแล้ว look at the words map ให้ดูในกลุ่มคำศัพท์ในข้อ H ข้อ H นี่นะครับนะข้อ H กลุ่มคำศัพท์ แล้ว have you ever made your own word map คุณเคยทำ word map มาก่อนหรือเปล่านะครับ นี่คือคำแปลนะคำแปลของข้อ G ส่วนมาข้อ H นะครับเขาบอกว่า what verb what verb นะครับ can you write in word map one คำกริยาคำไหนนะครับ ที่จะนำมาเขียนลงไปใน word map one word map one คือนี่นะครับนะ คุณครูก็เห็นแล้วนะครับนะคือนำคำว่า have มาเติมให้นะครับ นั่นคือคำตอบของข้อนี้ That แปลซึ่งนะครับ go with all the words ซึ่งสามารถไปกันได้กับคำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์ นั่นก็คือคำว่า ice cream คำว่า swim คำว่า a picnic คำว่า fun คำว่า go คำว่า time นะครับ ซึ่งสามารถไปกันได้กับคำว่า have What words can you write in word map two แล้วก็คำศัพท์ไหนที่คุณสามารถนำมาใช้ใน word map ข้อ สอง นะครับ That go with take ซึ่งสามารถเข้ากันได้กับคำว่า take นะครับ นี่คำว่า take เขาให้มา เพราะฉะนั้นคำรอบนอกนี่คือคำที่คุณครูพี่นันเติมให้นะครับ ก็คือ take the bus take turn เป็นต้นอ่ะทีนี้เรามาดูคำแปลกันนะครับว่า have ice cream an ice cream เนี่ยแปลว่าอะไร have an ice cream แปลว่ารับประทานไอติมนะครับ Have a swim นะครับ แปลว่าว่ายน้ำหรือมีการว่ายน้ำนะครับ แปลว่าว่ายน้ำเฉยๆก็ได้ มีการว่ายน้ำก็ได้ Have a picnic นะครับ แปลว่ามีปิกนิกนะครับ หรือไปทำการปิกนิกกันก็ได้ Have a go ก็คือไปเฉยๆก็ได้ หรือมีการไปก็ได้นะครับ Have time นะครับ ตรงเลยแปลว่ามีเวลา Have fun ก็ตรงเลยนะครับ แปลว่ามีความสนุกสนาน ทีนี้คำแปลของ take นะครับนะ take the bus ก็คือนั่งรถบัสนั่นเองนะครับ นั่งรถโดยสาร take turn นะครับเป็น phrasal verb นะครับเนี่ย take turn เป็น phrasal verb phrasal verb แปลว่า กริยาวลีนะครับ กริยาวลีหมายถึง นำเอาคำกริยาตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาใช้ด้วยกันนะครับ แล้วความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เช่น take turn ก็จะแปลว่าผลัดกันนะครับ หรือหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป take a shower นะครับ แปลว่าอาบน้ำนะครับ หรือ take a bath ใช้ได้แทนได้เหมือนกันนะครับ take photos นะครับ ก็คือถ่ายภาพ take a look นะครับ ก็แปลว่าตัว A ตัว A เล็กนะครับนะ ก็แปลว่ามองดูเฉยๆนะครับนะ take a look take part take part ก็เป็น phrasal verb นะครับนะ แปลว่ามีส่วนร่วม หรือแปลว่าเข้าร่วมนะครับ โอเคนะ คุณครูสอนไว้นิดหนึ่ง ถ้านักเรียนต้องการที่จะ ให้เข้าใจละเอียดนะครับ ก็ ฟังซ้ำหลาย ๆ รอบนะครับผมไปต่อครับ ข้อ I now ตอนนี้ให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์ทำอะไรครับ exam task นี่คือ exam task นะครับนะ exam task task แปลว่าใบใบงานนะครับ แปลว่างาน exam แปลว่าแบบฝึกหัดเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดที่เป็นใบงาน ใบงานแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับ คือข้างล่างนี้ นี่คำสั่งนะครับอยู่ในแถบเหลืองนะครับนะคุณครูแปลให้ว่าให้ read ให้อ่าน the sentences ประโยคต่างๆ about เกี่ยวกับ Tom's day out Tom's day out แปลว่าวันหยุดของทอมนะครับ วันหยุดของทอม Choose ให้เลือก the best word ก็คือคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับนะครับ ระหว่าง A B หรือ C for each answer สำหรับแต่ละคำตอบนะครับ ข้อที่หนึ่ง a new skating rink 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 แปลว่าลานนะครับ skating ก็คือลานสเก็ตนั่นเอง ลานสเก็ตแห่งใหม่นั้นได้จุดจุดๆก็หนึ่งอ่าก็ A ก็ B ก็ C ในเมืองของเราเมื่อปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นได้อะไรครับ ได้เปิดนะครับนะ opened เติม ed เป็น past simple นะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ A นะครับ คุณครูวงกลมให้ A นะครับ วงกลมทิพย์นะครับ นักเรียนต้องฟังนะครับ ถึงจะรู้ว่าตอบข้อ A เพราะข้อ B แปลว่า began แปลว่าเริ่มต้นนะครับ เป็นช่องสอง arrive แปลว่ามาถึงไม่ถูกต้องนะครับ อ่าไปข้อที่สองเลย คุณครูไปเร็วนิดหนึ่งนะ ข้อที่สอง the first time ครั้งแรกนั้น I went ที่ฉันไป ไปไหนครับ ไปเล่นสเก็ตเหมือนกันหมดเลยทั้ง A B C สเก็ตเหมือนกันหมด แต่ข้อไหนถูกครับข้อ A went skate went เป็นคำกริยานะครับ skate ในที่นี้ก็เป็นคำกริยานะครับนะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวคำกริยาอยู่ติดกันผิดนะครับ ข้อ B skate เติม ed ก็เป็นกริยาช่อง สอง และช่อง สาม อยู่ติดกันกับคำกริยา คือคำว่า went ก็ผิด ส่วนข้อ สาม นะครับ skate เติม ing นะครับ เป็นคำ gerund นะครับนะคำ gerund G E R U N D นะครับ อ่านว่า gerund แปลว่าอาการนามนะครับ ก็คือการเล่นสเก็ตนั่นเอง แปลว่าการเล่นสเก็ต เพราะฉะนั้นฉันไปทำการเล่นสเก็ต I was nervous ฉันรู้สึกสับสนเป็นอย่างมากนะครับนะก็คือเล่นยังไม่เป็นนั่นเองนะครับ ข้อ สอง นี่คือคำแปลนะครับ ข้อสาม now ตอนนี้ I go all the all the time นะครับตอบข้อ สี่ ฉันไปตลอดเวลาเลยนะครับ ไปเล่นสเก็ตนะครับ with my friend กับเพื่อนๆของฉันหลายๆคน คุณครูเฉลยไวๆเลยนะครับ ข้อสี่ we usually เรามักจะหรือว่าบ่อยๆนะครับ usually two hour two hour ให้ตอบว่า spend นะ spend two hour ก็คือใช้เวลา สอง ชั่วโมง ตอบข้อ A นะครับ there ที่นั่นก็คือที่ลานสเก็ตนะครับ when we go เมื่อพวกเราไป พวกเราก็คือไปกับเพื่อนนั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่ ห้า we always พวกเราสม่ำเสมอทำอะไรสม่ำเสมอครับ have a great time ก็คือสนุกสนานนะครับ have แปลว่ามีมี a great time มีเวลาที่ดีก็คือสนุกสนานกันเหลือเกินนั่นเองนะครับ แล้วแต่สำนวนจะแปล แต่คุณครูพี่นันจะแปลให้ตามตามคำศัพท์นะครับนะแปลว่าพวกเรามีเวลาที่ดีเสมอ ก็ได้นะครับ หรือเราจะแปลว่าพวกเราสนุกสนานกันอย่างยิ่งก็ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยครับผมไปต่อข้อถัดไป นั่นก็คือ idea focus ก็คือสรุปยอดความคิดนะครับนะให้นักเรียนอตอบตามความคิดของนักเรียนเองนะครับ ในที่นี้คุณครูพี่นันก็นำเอาความคิดของคุณครูมาตอบให้เป็นตัวอย่างนะครับ กับคำถามแรกว่า Are outdoor activities always better than indoor activities? Why, why not?
แปลว่าอะไรนะครับ in the outdoor activity ก็คือกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ uh, are better than จะดีกว่า indoor activities กิจกรรมในที่ร่ม ใช่หรือไม่นะครับ ขึ้นต้นด้วย are ใช่หรือไม่เพราะเหตุใดนี่นะครับ คือคำแปลนะครับ คุณครูก็ตอบว่า no นะครับ ไม่ they aren't ไม่ได้กิจกรรมกลางแจ้งไม่ได้ดีกว่ากิจกรรมในร่มนะครับ นั่นก็หมายความว่า in my opinion ในความคิดของฉันนั้น indoor activity กิจกรรมในในที่ร่มนั้น are better จะดีกว่านิดหนึ่งก็ตรงประเด็นที่ว่า because the weather is not hot เพราะว่าสภาพอากาศไม่ร้อนนั่นเองนะครับ กิจกรรมในร่มก็คือไม่ได้เล่นกลางแดดว่างั้นเถอะ ส่วนในประเด็นอื่นๆนั้น others นะครับ other ที่นี่คือประเด็นอื่นๆนั้น depends on depends on เป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าขึ้นอยู่กับ each activity แต่ละกิจกรรม each แปลว่าแต่ละ เพราะฉะนั้นประเด็นอื่นๆเช่นนะครับประเด็นความสวยงาม ประเด็นความชอบ ประเด็นความโอ่อ่าประเด็นความแข็งแรงมั่นคงอะไรเหล่านี้นะครับ กิจกรรมนั้นๆ ไม่เกี่ยวว่าจะในที่ร่มหรือที่แจ้งนะครับ ระบุไม่ได้ว่ากิจกรรมไหนจะดีกว่า นั่นคือประเด็นที่คุณครูอภินันท์กำลังจะพูดถึงนะครับ แต่ว่าเขียนประโยคสั้น ๆ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแค่นี้นะครับ มาดูข้อที่สอง Amusement parks cost too many uh, too much money แปลว่าสวนสนุกนะครับ จะคิดราคา too much money ก็คือแพงเหลือเกิน เพราะฉะนั้น going to a park ให้ไปเที่ยวสวนสาธารณะ with friends กับเพื่อนๆ is better ดีกว่าไหม Do you agree คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ นี่คือคำแปลของข้อ สอง ครูอภินันท์ก็ตอบให้อีกนะครับ I don't agree ฉันไม่เห็นด้วยนะครับนะว่าสวนสนุกนั้นจะคิดราคาแพงกว่าที่อื่น ด้วยเหตุผลว่า the price is cheap or expensive depends on each location ราคานะครับจะถูกนะครับ cheap แปลว่าถูกหรือ expensive หรือจะแพงนั้น depends on depending on มันขึ้นอยู่กับ each location แล้วแต่สถานที่นะครับนะ ไม่จำเป็นว่าสวนสนุกจะต้องแพงกว่าที่อื่น if ถ้าหากว่า some place some place สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งนั้น has a lot of playground equipment มีนะครับ a lot of มีเยอะนะครับ มีอะไรเยอะครับ playground equipment ก็คืออุปกรณ์เครื่องเล่น for children สำหรับเด็กๆนะครับ และอุปกรณ์เหล่านั้นก็ beautiful สวยงามแข็งแรงมั่นคงนะครับ ใหญ่โต ถ้าสถานที่ใดมีลักษณะอย่างนี้ it will definitely cost more สถานที่นั้นย่อมคิดราคาแพงแพงกว่าได้นะครับนะ นั่นก็หมายความว่าขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับ แต่ถ้าสวนสนุกที่เครื่องเล่นเก่าๆแล้วจะคิดราคาแพงกว่าก็ไม่ใช่นะครับ นั่นคือความหมายที่คุณครูอภินันท์กำลังจะสื่อให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คุณครูสอนไวนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสภาพบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับนะ ฝนฟ้า ฟ้าลั่นนะครับนะก็อันตรายอยู่ในการใช้อินเทอร์เน็ต โอเคครับ คุณครูขอจบหน้า หกสิบเอ็ด ไปต่อหน้า หกสิบสอง เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.